เราจะมากินอะไรกันครับผม
มีครับมีมี
มีอะไรครับ
มีฮกเกี้ยงครับ
มีฮกเกี้ยนนะครับ
มีอะไรวะใช่ป่ะมีอะไรเขาเรียกมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ มีต้นโพครับ
อ้าวก็ได้ เดี๋ยวพี่ตะวันมา
มีต้นโพ เรียกว่าอะไรนะครับห่อหมก ห่อหมกครับ ห่อหมกอะไรเอ่ย อืม
ห่อหมกอินทรีย์มาเฮีย
เป็นไงครับมันคืออะไรครับ
ใช่ไหม ห่อหมกปลาอินทรีย์แบบ
ห่อหมกปลาอินทรีครับอร่อยไหมครับ
ใช้ได้ครับอร่อยแซ่บ เฮียมาดิมันจะเข้ากันนะ
นี่ครับเรามาดูนะครับ ร้านต้นโพนะครับ ขึ้นชื่อครับเราสั่งอะไรที่ขึ้นชื่อมาตลอดนะครับว่าที่นี่ภูเก็ตนะครับ
เอาแล้วพี่ตะวัน
ไม่มา
ข้ามมาพร้อมเราไปไหนวะเนี่ย
ทานนี่ไม่ได้นะครับ
นี่ไงพี่ตะวันนั่งอยู่นั่นน่ะ
นี่นะครับ
อ๋อ ไอเราก็ว่าพี่ตะวันมาข้ามมาพร้อมกันหายไปไหนวะ
เดี๋ยวเรามาลองดูเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ
อ๋อมันห่อเท่านี้เนาะ
อืม ใช่ไหม ในข้าวก็แจ๋ว
เหรอ
ผมว่าอร่อยอร่อยดีครับ
ข้าวสวยมันกำลังดี
อืมไม่กินไม่ได้เลย
ว่า
อันนี้อันนี้ก็กินร้อน
เจ้าเจ้าเจ้า
อืม โอ้โหมันตกใจ
ไม่กินเล่น
ถุงทองกุ้งครับผม
หน้ากันบ้างเงยหน้ากันบ้าง ไอ้เติ้ล เงยหน้ากันมามั้ง ไม่เงยเลย
อืม
ได้มากโอเค
อ้าวไข่อ้วนทำไมเป็นอย่างนี้วะ เขาต้องปรุงไหม
ปรับปรุงมั้ง
เนี่ยเขามีเครื่องปรุงมาให้
ลองชิมดูก่อน
ใส่พริกไทยก่อนไหม
ลองชิมดูก่อน
เป็นไงครับ
ดูดิเนี่ยลองดูดิ ให้เฮีย ลองลอง
มาแล้วผมลิ้นจระเข้
ลอง
มีไข่ดาวด้วยนะครับ
เพราะว่ากินแบบนี้อร่อย
มีไข่ด้วยนะครับต้องใส่
กินหอม
อืม
เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูเลยนะครับ
ต้องใส่ละต้องมาละ
อืม
ต้องมาละ
เปรี้ยวๆหน่อยต้องมาเว้ย
ปลาใส่ไหมครับ
น้ำส้มต้อง
อืม
เอาอะไรน้ำส้ม
มา
ปลาปรุงไหมครับ
เลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลยครับ
อ่าส้มอย่างเดียวครับ
อ๋อนี่ผมมีพริก พริกป่นเนี่ยนะครับ
เนี่ยตะเก๋เนี่ยมันต้องกินนี่ ครับ
อืม
ต้มอย่างเดียวแล้ว น้ำตาลน้ำตาลด้วย
พริกป่นหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเส้น มีนะครับ
น้ำตาลนิดนึง
มีปลาหมึก
น้ำตาลไหม
มีเนื้อปลานะครับ อันนี้เหมือนแหกกึนนะครับ มีกุ้งครับ
น้ำปลาเปล่า
มีผัก
น้ำปลาไม่เอาดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูครับเราประทานดูนะครับว่าเป็นไงครับ
ลองกินกับหอมเฮีย เดี๋ยวลองหอมดิ
กินหรือยัง ยังเลยเดี๋ยวปรุงคลุกก่อน
ยังเลย
อืม อร่อยดีครับ ยังไงขออนุญาตกินก่อนนะครับ ครับมันต้องใส่หัวหอมด้วยครับถึงจะอร่อยครับเข้ากันมาก ใครที่มาภูเก็ตครับต้องมาลองกินกันให้ได้นะครับ อร่อยครับอร่อยจริง บะหมี่บะหมี่ต้นโพครับ ป้าเดี๋ยวครับป้าครับร้านนี้ป้าเคยมากินตั้งแต่กี่ปีที่แล้วครับ อืมยังอร่อยเหมือนเดิมไหมครับ
เพิ่มมือปีศูนย์เจ็ด
ตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดนะอืม นะครับ รับคำยืนยันได้นะครับจากป้านะครับ อร่อยจริงครับอย่าลืมครับแวะมาที่ภูเก็ตนะครับมารับประทานกันได้นะครับ หมี่ต้นโพครับ